สบายดีจ้าพี่น้อง พบกับช่องสาวพิมพ์อีกแล้วจ้า พี่น้องหลังจากไปขุดมาเนาะจ้ะ
ได้หลายเติบ
มีแต่โตแม่ไข่พี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้มันไข่มันบ่โป่ง
มันกำลังไข่ได้ช่วงนี้ ก็สิล้างน้ำเนาะพี่น้อง ล้างน้ำแล้วก็แกะปีกมันออกแล้วก็ไปขั่วได้อพี่น้องเอ้ย
กินกับตำแจ่ว
ได้ 50 โต กว่าแล้วเนาะ 50 โตเนาะ
กว่าจะได้ 50 โตนี่เมื่อยเมื่อยพี่น้อง
<laughs>
ห้าค่ำหมอคนละเจ้า ฮ้อนก็ฮ้อน ช่วงนี้ฝนบ่ตกเนาะ
ไม้ไผ่เป
ปอกเปลือกแล้ว เอ้ย ปอกเปลือกแล้ว แกะปีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ขั่ว ขั่วใส่เกลือแบบบ้านเฮานี่แหละ
สาง
ขั่วใส่เกลือใส่ชูรส แต่บ่ได้ใส่น้ำมันนะ
คนอย่าเอาได้ไม้ตายนั่น
ใส่หยังหั่นน่ะ
ใส่น้ำเปล่า
บ่มีระยะ
ขั่วใส่น้ำเปล่าแบบบ้านเฮา
นี่จะเอาขี้ไม้ดอกลงมาใส่
มันก็มันก็มันอยู่แล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ ไม้เป็นกับไม้อันแบบไอ้ลุยมานะ ไม้สะพายบ้านนะ ไม้ลุยมา มันเป็นกาบแบบ มันตายมาจ้ะ ไม้ดอกแล้วก็เป็ดจะไม้ทุกคนน้ำตาล มาหาก็ได้ยาทำเลย
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มากินน้ำแลงนำกันเด้อจ้า ขั่วแมงจีนูนจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามมารับชม มาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
เออ คนหมอบักมันว่ามักอันนั้น คนหมอบักม่วง คันบักม่วงสอบมือรอดไม้นะกันแล้ว ไปเฮ็ดหยังล่ะ ยังไม่ได้บ่หวานน้ำน่ะ แม่ม่วงได้เตรียมให้ล้าง นั่งคันอะไรมันจะทุกข์ยังมีอะไร
เรียบร้อยแล้วจ้า แต่งพาข้าวจ้าพี่น้องบัดนี้ แซ่บๆ นำกันจ้า